สวัสดีครับวันนี้ไม่ได้จัดเต็มนะจัดส่งอีกนะครับเช้าๆเลยนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับเป็นรุ่นGLOCK 17นะครับลูกค้าสั่งมาฮะเป็นของ Bell นะครับ Gen 3นะครับวันนี้เดี๋ยวแถมเลยครับเอาพร้อมเล่นนะครับแถม เป้านะฮะ10แผ่นนะครับเอาไปเล่นยิงเป้าได้นะครับสนุกสนุกนะครับแล้วก็ลูกเหล็ก140นัดครับแล้วลูกพลาสติกนะฮะลูกบีกันก็500นัดนะครับแล้วก็แก๊สนะครับ1กระป๋องโอเคนะครับเดี๋ยวทดสอบแล้วก็เอาไปจัดเล่นเลยนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ป้ายยังไม่ขอนะ <laughs> เอาแบบรวดเร็วนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะรอนะครับแล้วก็สั่งจัดส่งให้ทันทีเลยนะครับไม่รีรอนะครับ เช้าก็ไปเลยนะครับผม ครับโอเคนะครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้โหใส่แค่3ลูกพอนะครับไม่ค่อยเอาเยอะ ใส่แค่ไปนิดหน่อยครับเพราะการเดินทางด้วยนะหลายอย่างโอ้โหนะครับตัวนี้ก็เราเปิดนี่ฮะ นะครับ โอเคครับ ทดลองเลยนะครับผม นั้นเสร็จก็ฉีดซิลิโคนเลยนะครับโอเคนะครับ ลองเลยนะครับผม โอเคครับ นะครับตั้งสไลด์ครับ ครับสนใจก็จัดซื้อได้ครับที่บีบีกันพะเยานะครับผมครับส่งจริงครับคุณภาพดีจริงนะครับราคาประหยัดด้วยครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ